วันนี้จะชวนทำเมนูเค้กกล้วยหอมรูปหมีค่ะ เริ่มต้นด้วยการปั่นกล้วยหอมก่อนนะคะพลอยใช้กล้วยหอมสุกค่ะ เอามาปั่นจนละเอียด ตีไข่กับน้ำตาลนะคะ จนขึ้นฟูค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ร่อนแป้งเค้กค่ะ ผงฟูเบกกิ้งโซดา ตีจนส่วนผสมเข้ากันค่ะ ทยอยใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตีส่วนผสมให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ใส่กล้วยหอมลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ บีบใส่พิมพ์ได้เลยค่ะพลอยทิ้งพิกัดพิมพ์ในคอมเมนต์นะคะ อบไฟ 180 ค่ะ ประมาณ 15 นาที อบสุกแล้วพักในตะแกรงให้น้องเย็นนะคะ มาแต่งหน้าน้องด้วยช็อกโกแลต coating กันค่ะพลอยทิ้งพิกัดช็อกโกแลต coating ในคอมเมนต์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมหน้าหมีของเราน่ารักมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ